สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอยู่กับสวยที่โชว์รูมขายรถยนต์มือสองนะคะ วี แปดแปด สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวยก็มีรถกระบะยี่ห้อโตโยต้านะคะเป็นโฉม Revo รุ่น J Plus นะคะมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะคุณพี่ท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถกระบะมือสองสภาพสวยไว้ใช้งานกันอยู่นะคะสวยขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบหก นะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย cc เชื้อเพลิงดีเซลนะคะใครที่สนใจนะคะอยากได้รถกระบะมือสองสภาพสวยๆไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามสวยเข้ามาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นั่นเองค่ะ กระจังด้านหน้าของเขาตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะเป็นรุ่น J Plus ปี สองพันสิบหก นะคะอายุการใช้งานของเขาตัวนี้นะคะสามปีเต็มนะคะปีนี้เข้าปีที่สี่นั่นเองนะจ๊ะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถ โตโยต้า คันนี้นะคะ ค่างวดนะคะสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะจ๊ะ งวดจะอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะในส่วนของค่างวดนะคะจะอยู่ประมาณเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาท พี่ๆสามารถเลือกผ่อนได้เลยนะคะสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะจ๊ะ ใครที่สนใจรถยนต์มือสองคันนี้นะคะอยากจะเข้ามารับชมตัวรถนะคะสามารถโทรนัดหมายดูรถล่วงหน้ากับสวยได้เลยนะคะรถคันนี้จะจอดอยู่ที่ วี แปดแปด สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะใครสนใจนะคะผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาหาสวยได้เลยนะคะแวะเข้ามารับชมตัวรถกันได้เลย แผงประตูด้านข้างนะคะจะเป็นโทนสีดำเลยนะคะ ด้านในต้องบอกเลยว่าเป็นสีดำล้วนเลยนะคะข้างในเป็นโทนสีดำล้วนเลยเนี่ยค่ะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual มีห้า speed นะคะมีห้าเกียร์นะคะ smart cab เปิด cab ได้นะคะขึ้นลงสะดวกสบายนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมดสามลูกนะคะ อยู่ในฝั่งของคนนั่งข้างนะคะหนึ่งลูก ลูกที่สองและลูกที่สามนะคะจะอยู่ในฝั่งของคนขับนะคะ สำหรับถุงลมนิรภัยของเขานะคะเครื่องเล่นนะคะตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะจ๊ะจะมีช่องสำหรับเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยตรงนี้นะคะจะมีช่องเสียบของเขาอยู่ เป็นโทนสีดำล้วนนะคะตัวนี้ ด้านในจะเป็นโทนสีดำล้วนเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับสวยได้เลยนะจ๊ะยินดีให้คำแนะนำกับพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะคะก่อนที่จะตัดสินใจเช่าซื้อรถนะคะสามารถโทรมาปรึกษาหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับการออกรถกับสวยได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกันชนหลังให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับเหยียบขึ้นเหยียบลงนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่ๆนะคะ ก่อนรับรถนะคะ ทางร้านมีบริการล้างขัดปั่นสีให้ด้วยนะจ๊ะ ยางอะไหล่แม่แรงแบตเตอรี่ทุกอย่างพี่ๆจะได้ครบหมดเลยนะคะณวันที่พี่ๆรับรถนะจ๊ะ เครื่องมือทุกอย่างพี่ๆจะได้ครบหมดเลย ตรงฝาท้ายนะคะ มือเปิดหรือมือจับตรงฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโครเมียม มีโปรให้ขับฟรีด้วยนะคะ อยู่ที่ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนะคะ มีการรับประกันให้หลังการขายด้วยนะจ๊ะ นาน สาม เดือนนะคะ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ฟรีค่าแรงให้ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ สำหรับ Revo J Plus คันนี้นะคะ กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ คันนี้จะมี สาม ดอกเลยนะคะ กุญแจ อ่า อันนี้จะเป็นภาพในฝั่งของคนขับนะคะ แผงประตูด้าน ด้านข้างก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมกระจกเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงพวงมาลัยก็จะมีถุงลมนิรภัยนะคะ แล้วก็จะอยู่ใต้คอพวงมาลัยตรงระดับหัวเข่าอีกหนึ่งลูกนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ลูก สำหรับรถคันนี้นะคะ ไมล์กิโลวิ่งมาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลนะคะ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลในส่วนของไมล์กิโลรถนะจ๊ะ อ่า พลาสติกตัวนี้คือเจ้าหน้าที่ของทางโชว์รูมเราหุ้มไว้เองนะคะ เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอาถุงพลาสติกมาหุ้มให้นะคะ แต่ตัวนี้คือมันชำรุดและทางร้านยังไม่ได้หุ้มใหม่เลยนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามสวยเข้ามาได้นะคะ เอกสารที่ต้องใช้ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารที่ใช้ในการออกรถจะใช้ทั่วไปนะคะ จะมีบัตรประชาชนตัวจริง สำเนาทะเบียนบ้านนะจ๊ะ แล้วก็สมุดบัญชีย้อนหลัง หก เดือน ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็จะใช้เป็น เอ่อ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทไม่มีสลิปเงินเดือนก็ขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนแทนได้เลยนะคะ กรณีที่สามีภรรยาเช่าซื้อร่วมกันนะคะ ต้องมีทะเบียนสมรสนะคะ ถ้าไม่มีทะเบียนสมรสก็สามารถใช้ทะเบียนบ้านลูกแทนทะเบียนสมรสได้นะคะ ผู้เช่าซื้อนะคะ รายได้ไม่พอ รายได้น้อย รายได้ไม่ถึงสองเท่าของค่างวดนะคะ สามารถซื้อร่วมกันได้นะคะ สามีภรรยานะ สามารถซื้อร่วมกันได้นะคะ พ่อแม่นะคะ สามารถซื้อร่วมกันได้นะคะ พ่อกับลูก แม่กับลูกนะคะ สามารถเช่าซื้อร่วมกันได้เลย สามารถเอารายได้มารวมกันได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ กำลังมองหารถกระบะมือสองสภาพสวยปีใหม่ๆไว้ใช้งานก็ติดต่อเข้ามาหาสวยได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า สี่ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวยด้วยนะคะ ในช่องทาง YouTube แล้วก็จะมีทางเพจ เฟสบุ๊ค ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้สวยด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ